ถ้าบอกว่ากระดาษแผ่นนี้คือค่าคงที่ นะครับ อันนี้คือโลกหนึ่งใบก็วางอยู่ตรงนี้เองครับท่าน วางตรงนี้ นี่คือโลกหนึ่งใบ วางตรงนี้ วางอยู่บนค่าคงที่ เพียงแค่ลุงสะบัด โลกใบนี้ก็สะเทือน สิ่งที่อยู่ในโลกนี้ ท่านก็อยู่ในโลกใช่ไหมใช่ งั้นได้ยินเสียงลุง ก็จะเลยกลายเป็น ตัวจะ vibration นิดๆสั่นนิดๆฟังใหม่นะครับเสียงลุง ถามว่าจริงไหม ฟังให้ดีมันจะปีหัวเข้าขั้วหัวใจแล้วมันจะไปล้างสมองให้ล้างหัวให้มันจะเบา ลุงเรียกว่าล้างหลุมดำในหัวมันจะเบาหัวนะครับ เบาหัวเบาตัวและหายใจโล่ง จำเป็น pattern เลยครับเบาหัว เบาตัวและหายใจได้ยาวขึ้นมากขึ้นโล่งเบานั่นเองครับท่าน อธิบายรูปแบบของค่าคงที่ให้ฟังทีหนึ่ง โลกใบนี้ทั้งใบวางอยู่บนค่าคงที่ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่อยู่ในโลกใบนี้ มันก็อยู่บนค่าคงที่เช่นเดียวกัน เป็นหลักคิดในเชิงคณิตศาสตร์ A เท่ากับ B B เท่ากับ C เพราะฉะนั้น A ต้องเท่ากับ C ไม่งงนะ งั้นตัวเราก็นั่งอยู่บนค่าคงที่เหมือนกันทีนี้ไอ้เจ้าค่าคงที่เนี่ยมันซึมซับอยู่กับชั้นบรรยากาศทั้งหมด ไม่มีช่องว่าง เห็นไหมเพราะฉะนั้น ลุงเพียงแค่พูดผ่านไมโครโฟน มาถึงหูท่านมันผ่านลำโพง มันเป็นกระบวนการของแม่เหล็กไฟฟ้าในเรื่องการขยายเสียง เพราะฉะนั้นมันจึงมีผลเร็วมาก เพียงแต่ท่านใส่เสียบหูฟัง small talk small talk ทั้งสองข้างเพราะเสียงนี้มันเข้าหูสองข้างแล้วมันจะเข้าไป balance ให้โดยง่าย คนที่มีปัญหาเรื่องหัว ปวดหัวปวดเหตุที่เขาเรียกว่าไมโครไมเกรนนั่นแหละครับ สบายมาก ก้มเงยเนี่ย คนไหนที่บอกว่า โลกหมุนหัวหมุนบ้านหมุนนะ